ฝากถึง คนคนรุ่นนี้ที่ฟังเพลงผมอยู่นะครับก็ ผมยังไม่อยากไปทำงานอื่นนะครับถ้ามีลูกมีหลานก็ลองเปิดเพลงให้เขาฟังนะฮะ จะได้หากินกันไปอีกสักชั่วหนึ่ง ชั่วอายุคนหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอเสียงคนที่มากับแฟนจ้ะ นี่ไม่ได้มากันด้วยกันเหรอ แต่ไม่กล้าส่งเสียงใช่ไหม คนโสดไอ้คนมีแฟนมักจะไม่ชอบโบกเพกโวยวายแต่รู้สึกว่าฉันจะต้องกระมิดกระเมี้ยนนิดนึง เดี๋ยวเขาจะรู้สึกว่า ฉันไม่สำรวมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่แต่เวลาขอเสียงคนโสดเนี่ยจะดังมากนะครับ แต่ในนี้ทุกคนหน้าตาดีแบบไม่น่าจะมีใครโสดใช่ไหมฮะ ลองดู ขอเสียงคนโสดครับ ไม่มีเว้ย นี่กะแบบกรี๊ดดังลั่นเรือแตกเลยนะครับเนี่ย อ่ะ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  ขอเสียงคนมีลูกแล้วครับ <laughs> ขอเสียงคนที่ลูกมีแฟนแล้วครับ แล้วรู้สึกว่า ความรักของคนสมัยนี้มันช่างแตกต่างกับคนวัยเราเหลือเกิน ขอมอบเพลงนี้ให้ครับ ปัญหาเรื่องความรัก วันที่เธอได้บอกลาวันที่เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไปยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดอยากจะฉุดรั้งเธอเอาไว้แต่เข้าใจและรักเธอ จึงต้องยอมปล่อยเธอไป ลำบากลำบนทุกทนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเจออดตลับขับตนอนมันยังคงละเมอคิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งเมื่อรู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนฉันตื่นทนไหวหรือเปล่ามา
ทนแทบไม่ไหว
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำสิ่งนั้นคือ
ลืมฉันลืมไปก่อน
ยอดเยี่ยม
ไม่ลืมไปก่อน
ทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหมอีกครั้ง พูดไปเพลงผมก็มีแต่มุมมองผู้ชายเลยนะ ไม่มีอย่างที่ เราพูดกันตอนต้นเลยนะครับ หรือว่าผู้ชายเป็นเพศที่เห็นแก่ตัวก็เลยไม่ค่อยมองความเจ็บปวดของผู้หญิง ทำให้ผมไม่สามารถแต่งเพลงพวกนี้ได้ พูดอะไรก็อยากจะเป็นผู้หญิงบ้างสักครั้งหนึ่ง โอเคกลับมาที่เรื่องของเราดีกว่าครับ อ่ะ มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ ทั้งเรือร้องด้วยกัน ขอให้เธอทำนั่นคือ
ลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกัน
เพราะอยากขอ ลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหมโปรดลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหวแม้ต้องการแค่ไหน โดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉัน No ผู้ชายก็มีความเจ็บปวดของเขานะครับ ผมจะเปิดรายการแข่ง Club Friday แล้วกัน on เวลาเดียวกันเลย ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ตับ Friday มีแต่ปัญหาผู้ชายนะครับรับรองว่า มีแต่คนเลวๆมารวมกัน